โอเคทุกคนนะครับผมคลิปนี้เรามาชมนะครับเป็นงานรีวิวของ อุปกรณ์สำหรับต่อนกกวักนะครับเป็นบ่วง พร้อมต่อจะมีชุดลำโพงเสียงพร้อมนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรา มาชมรายละเอียดสำหรับหนึ่งเซตกันนะครับผมมีอะไรมั่งแล้วก็รายละเอียดแต่ละชิ้นงานกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ โอเคเรามาดูตัวแรกก่อนนะครับผมทุกคนจะเป็น บ่วงนะครับก็คือที่ผมใช้ณตอนนี้ก็คือเป็นบ่วงแขวนนะครับทุกคนนะเป็นงานบ่วงแขวนชุดสี่สิบเอ็ดบ่วงนะครับเป็นงานชุดสี่สิบเอ็ดบ่วง นะสำหรับรายละเอียดงาน นะครับผม เอ็นที่ใช้นะครับเป็นงาน เอ็น เบอร์ร้อยนะครับทุกคนเป็นงาน เอ็น เบอร์ร้อยนะครับ เอ็น เบอร์ร้อยสีเขียวนะครับ แล้วก็ห่วงที่ใช้นะครับผม สำหรับงานห่วงที่ใช้นะครับจะเป็นงานห่วงทองเหลืองนะครับทุกคน จะเป็นงานห่วงทองเหลืองนะครับไม่ขึ้นสนิม นะไม่ขึ้นสนิมนะครับจะให้พร้อมกระดิ่ง จะให้พร้อมรังเก็บนะครับให้พร้อมกระดิ่งให้พร้อมรังเก็บนะครับความกว้างของบ่วงอยู่ที่สี่นิ้วนะครับ ความยาวของเซตนี้อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสี่เมตรนะครับผม นะล้อมอทำเป็นสี่เหลี่ยมนะครับนะตั้งนกตรงกลางได้เลยนะครับผมนะประมาณเกือบเกือบสี่เมตรอยู่นะครับสำหรับตัวบ่วงของนี้นะครับผมเพราะว่ามันชุดสี่สิบเอ็ดบ่วงมันยาวอยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันนะครับผมนะ อ่าสำหรับตัวที่สองก็จะเป็นตัว memory เสียงนะครับก็ผมจะใส่เสียงนกกวักเข้าไปในตัว mem ตัวนี้นะฮะอ่าประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับทุกคน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็จะใช้อ่าจะใส่เฉพาะเสียงนกกวักอย่างเดียวนะครับผมจะไม่รวมเสียงอื่น นะครับจะไม่รวมเสียงอื่นนะครับผมก็ในแมมตัวเล็กนี้นะครับผมที่ใช้ นะครับ แล้วก็ตัวที่สามก็คือตัวที่อ่าที่สามก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับก็ใช้คู่กับตัว memory นะครับผม นะ เนี่ยใช้คู่กับตัวนี้นะครับผมนะ ตัว memory ตัวเล็กนะเดี๋ยวผมจะบอกว่าเสียบตรงไหนนะตัว memory ตัวเล็ก อ่านี่คือช่องเสียบ memory ตัวเล็กนะครับทุกคนอ่าช่องบนนะครับ ตัวเล็กนะครับผมเสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับก็เปิดกดค้างนะครับผมสำหรับเบาเสียงก็กดค้างนี่เพิ่มเสียงนะบวกลบนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับผมนะ เป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับผมโอเค ก็นี่ตัวลำโพงแล้วก็ตัวเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวแมมนะครับผม แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น ตัวนกนะครับเป็นงานนกยาง ทุกคนเป็นงานนกยาง อารมณ์คล้าย ประมาณไฟเบอร์มันจะแข็งๆนิดนึงนะครับผมแต่ตัวนี้โดนน้ำอะไรได้นะครับโดนน้ำ นะทนแดดอะไรได้นะครับผมตัวนี้นะมันจะใช้สะดวกกว่า นะสำหรับ ลูกค้า นะมันจะใช้สะดวกนะครับผมพูดถึงการเข้าดีไหมมันก็เข้าดีนะครับผมเข้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่ามันเข้าตีนะ สำหรับที่ผมใช้อยู่นะเพราะว่าพวกนกพวกนี้มันคล้ายๆมันก็เข้าแล้วผม นะ อ่านี่คือตัวนกกวักนะก็ทรงก็ตามนกกวักเลย นะสีอะไรนะครับผม นะเป็นงานทาสีอะไรเรียบร้อยแล้วก็อ่าตัวนี้ก็จะจะเป็นขาสปริงก็สามารถอ่าปรับก้มหรือให้ให้ ท่ายืนหรือท่าก้มก็ได้นะครับผมนี่ท่าก้มนะสำหรับถ้าใครจะให้เป็นท่ายืนก็ปรับเข้าไป มันปรับได้นะมันปรับได้นะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับตัวนก เรียบร้อยนะครับผมก็ มีทั้งหมด นะของมีหลายชุดนะครับทั้งหมดนะครับผมนะนี่ที่ผมลงก็ส่วนหนึ่ง นะครับประมาณห้าตัวแล้วก็ตัวลำโพงตัวบ่วงอะไรนะครับใครที่จะสั่งก็พร้อมส่งเลยนะของไม่ต้องรอนะครับผม ส่งของได้เลยนะครับผมประมาณสามวันก็ ถึงนะครับส่วนใหญ่นะถ้าผมส่งต่างจังหวัดนะครับทุกอย่างของที่ร้านจะมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกคนทุกอย่างของที่ร้านจะมีเก็บเงินปลายทางนะเก็บเก็บเงินปลายทางนะจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยนะลูกค้าเพียงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อของลูกค้า โทรมาตามเบอร์ใต้คลิปจะมีเบอร์ติดต่อผมนะครับโทรมาแล้วก็สั่งของได้เลยของมีพร้อมส่งเลยนะครับทุกคนมีเก็บเงินปลายทางนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมแจ้งรายละเอียดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจให้โทรมา ให้โทรมานะครับผมแนะนำให้โทรมาแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่มานะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ